แม่ หนังที่ซิดนีย์สวีนีเล่นนะครับ ผมต้องดูอยู่แล้วกับบทครั้งใหม่นะครับในหนังแนวใหม่ กับบทที่เธอได้รับนั้น ที่โหดสะใจแล้วสยดสยองเสียวไปในตัว เป็นบทที่ ใหม่นะครับสำหรับ ซิดนีย์สวีนีไหมก็ไม่เชิงแต่ก็ถือว่าใหม่แหละกับแนวหนังนะครับ แต่บทหนังดูจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับขาดความรัดกุมในการเล่าแล้วก็นำเสนอกับหนัง Immaculate บริสุทธิ์ผุดปีศาจ
Suffering is love. Suffering, suffering.
มันก็ไม่เชิงปีศาจหรอกครับเรียกว่าผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดจรรยาบรรณแล้วก็ผิดศีลธรรม ผิดธรรมชาติจะดีกว่านะครับแต่มันเป็นยังไงก็ไปดูเองแล้วกันไม่ขอสปอยนะครับอยากให้ไปลุ้นเอง รู้แต่ว่าซิดนีย์สวีนีแล้วก็เหล่านักแสดงนะครับทุกท่านเลยทั้งตัวประกอบยันนักแสดงนำ คือทุกคนนั้นทุ่มเทพยายามแบกหนังแบบสุดๆไปเลย ถามว่าแบกอยู่ไหมแบกอยู่ครับแต่คนที่แบกหนักสุดคงจะเป็นซิดนีย์นี่แหละครับที่รับบทโหดสุดแบกสุดๆการแสดงของเธอเรียกว่าชั้นยอดเลยแล้วก็บทตัวละครของเธอน่าจะเป็น อีกบทตัวละครที่ดีสำหรับเธอเลย การแสดงใส่สุดทั้งอารมณ์ inner สีหน้าแววตารวมถึงท่าทาง สมกับเป็นนักแสดงที่มากด้วยฝีมือและหน้าตาจริงๆ ทำได้ดีครับตั้งแต่ต้นยันจบพาลุ้นได้และเสียวได้อย่างดี ตอนท้ายเธอก็ใส่สุดจนตราตรึงใจคนดูเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังความเซ็กซี่หรือสวยจากเธอในหนังเรื่องนี้เลย ผมแค่อยากเห็นนักแสดงที่ผมติดตามและชื่นชอบมีพัฒนาการด้านการแสดงเฉยๆแต่สิ่งที่ได้นะครับมันมากกว่าที่ผมคาดหวังไว้ในเรื่องของพัฒนาการการแสดงของเธอ ส่วนเรื่องเซ็กซี่สวยน่ารักนั้นผมไม่ได้มองเรื่องนั้นเลย และก็ผมชอบที่บทเรื่องนี้ของเธอนั้นมันดีต่อฝีมือของเธอในโชว์ว่าตัวซิดนีย์นั้นไม่ได้มีดีแค่บทรักอินดี้หรือบทอีโรติกสุดแสนเร่าร้อน บ่งบอกเลยว่าเธอสามารถรับบทได้หลากหลาย หลากหลายการแสดงได้ทุกบทบาททุกแนวหนังเธอพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วครับในหนังเรื่องนี้และผมว่าเธอคือว่าที่ราชินีแห่งเสียงกรี๊ดหรือ Scream Queen คนต่อไปนะครับ ถัดจากเจนน่าได้เลยแหละ เสียงแสบหูได้ใจเอาเรื่องเลย แต่ฝึกกรี๊ดอีกหน่อยนะครับ ผมว่ารับมงแทนเจนน่าได้เลย แต่ผมก็ชอบเจนน่าออเตก้านะ แต่ช่วงนี้เธอพยายามสลัดลุคเวนส์เดย์อยู่นะครับ จนทำให้เธอไม่ค่อยเล่นหนังสยองขวัญเท่าไหร่ ทำให้เจ้าแม่ราชินีแห่งเสียงกรี๊ด อาจจะโดนซิดนีย์แย่งไปก็เป็นได้ อาจจะมงลงที่ซิดนีย์แทน ส่วนนักแสดงท่านอื่นแหละครับ ไม่ได้จำชื่อครับ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน พาแม่ไปตลาดเลยไม่ได้นั่งจดนั่งจำ แต่ทุกคนคือส่วนเสริมให้ตัวซิดนีย์สวีนีนะครับมาถึงจุดนี้ได้ ไม่มีนักแสดงทุกท่านคงไม่มีความลุ้นระทึกแบบนี้ให้เราได้รับชมหรอกครับ ส่วนบทเหรอ ไปในทางที่ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ครับ เพราะดูจะไม่กล้าท้าทายศาสนาเท่าไหร่ ทำให้ความทรงพลังนั้นมัน ไม่ ค่อยที่จะมีสักเท่าไหร่นะครับ ความทรงพลังในส่วนของตรงเนี้ยศาสนาเนี่ยในเรื่องของศาสนาเนี่ยส่วนเนี้ยมันโดนลดทอนไปครับ การนำเสนอปมประเด็นต่างๆก็ทำได้ครึ่งๆกลางๆครับ การเล่าเรื่องก็ไม่ได้สนุกอะไร แต่ก็ถือว่าเพลิน เพียงแต่เขาไม่สามารถเล่าให้เข้าใจภาพรวมของหนังได้ และยังไม่สามารถคลี่ปมคลายปมและเคลียร์ประเด็นต่างๆของหนังได้ดีเท่าไหร่ ก็เข้าใจด้วยแหละครับว่ามีเวลาและพื้นที่ที่ ให้เล่าค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ เลยไม่สามารถเคลียร์ได้หมด บางจุดยังคาทิ้งไว้อยู่เลย ยังมีแต่เรื่องให้สงสัยนะครับ แถมเล่นซีน jump scare ที่ไม่จำเป็นมากไปด้วย พยายามบิวคนดูแต่เหมือนจะบิวไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ จนในใจผมยังนึกเลยว่าเอาเวลาแบบเนี้ยไปเล่าเคลียร์ปมดีกว่าไหม อย่ายืดเวลาด้วยการใช้ jump scare เลยครับ มันเสียเวลา แต่หนังก็สยองจริงๆนั่นแหละครับ ทั้งเลือดสาดเอ่ย การผ่านุ่นนี่ทรมานนุ่นนี่ สยองจนหวาดเสียวไปเลย เพราะงั้นครับ ไม่แนะนำสำหรับคนกลัวเลือดหรือคนที่ตกใจง่ายครับ นอกจากจะมีซีนเสียวๆ สยองสยองแล้วยังมีซีนที่ jump scare เยอะอีกนะครับ แต่ก็ยอมรับนะครับ ซีนแต่ละซีนโหดสะใจดีครับ บรรยากาศหนังก็ดีด้วย แล้วก็คุมโทนได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลย แต่เสียดายครับ มันดันจัดแสงและเซตฉากได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมืดมากนะครับ และไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบที่มืด เพราะหนังเรื่องนี้มันมืดมากจริงๆ ขนาดช่วงกลางวันแสกๆเนี่ยยังมืดอย่างกับช่วงตีห้า หกโมงเช้าเลยครับ ส่วนมุมกล้องก็แนวแนวหนัง thriller สยองขวัญทั่วๆไปแหละ ไม่ได้มีอะไรน่าประหลาดใจมากหรือน่าชื่นชมมากนะครับ เอาเป็นว่าแค่ไปดูซิดนีย์แสดงก็คุ้มแล้วครับ สำหรับแฟนนักแสดงนะ ส่วนใคร เอ่อแฟนหนังสยองขวัญนะครับ หรือแฟนหนังแนวๆนี้ก็ลองไปดูได้ก็ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดก็แล้วกัน แต่จะสนุกไหมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของตัวท่านเองนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ สมองโล่งมากตอนนี้แถมง่วงนอนด้วยก็เอาเป็นว่า ปาฏิหาริย์เต็มสิบและคะแนน หกจุดเจ็ด เต็มสิบครับ ก็แรกๆก็อยากจะให้เจ็ดนะครับ พอนึกๆไปก็เออ ความน่าจดจำมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แหละ ความน่าติดตามก็ค่อนข้างจะน้อย แต่ก็เพลินดีแค่นั้นเลย รีวิวใน ไอ จี เนี่ย ผมในสตอรี่ของผมเนี่ย ผมให้เจ็ดเต็มสิบนะครับ พอนั่งคิดดีๆแล้ว ลดมันหน่อยดีกว่า องค์รวมมันไม่ค่อยน่าพอใจขนาดนั้น แถมตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดอะไรต่อแล้วนะครับ เพราะเรื่องที่จะพูดมันมีแค่นี้จริงๆ เอาเป็นว่าขอขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วขออภัยไปด้วยนะครับ พอดีมันอยู่ในช่วงระหว่างตีสี่และตีห้านะครับ ก็เลยเสียงอาจจะดังนิดนึง ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไป Adios.
Suffering, suffering, suffering is love.